หนังสือ สวัสดีครับ หมออั๋น The Longevist นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ ชื่อเรื่องว่า Upgrade Your Vagus Nerve นะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักว่า vagus nerve มันคืออะไรนะครับ มันคือเส้นประสาทเส้นหนึ่งนะครับ ซึ่งส่งตรงลงมาจากสมองนะครับ แล้วก็มาเลี้ยงอวัยวะภายในของเรา แล้วก็มันเป็นตัวการสำคัญนะครับ ที่ช่วยทำให้มีการสื่อสารกันระหว่างลำไส้นะครับ หัวใจนะครับ แล้วก็อวัยวะภายในต่างๆเนี่ยกับสมองนะฮะฉะนั้นเวลาที่เรามีความเครียด มีความวิตกกังวลต่างๆเนี่ยนะครับ สิ่งสำคัญก็คือมันจะมีผลกับเรื่องของ vagus nerve ได้นะฮะงั้นก็หนังสือเล่มนี้จริงๆก็เล่มบางๆเองนะฮะ แต่ว่าเนื้อหาเขาก็แน่นอยู่นะฮะ ก็อธิบายเบื้องต้นมาเลยนะครับว่า จาก vagus nerve คืออะไรนะครับ vagus nerve เนี่ยมันคือ เส้นประสาทนะครับที่ ปกติแล้วในเส้นประสาทที่เขาเรียกว่า cranial nerve คือเส้นประสาทที่อยู่ในสมองเนี่ยนะฮะที่เอาไว้ดูเรื่องเกี่ยวกับการได้ยินการดมกลิ่นการสัมผัสต่างๆเนี่ยนะครับมันมีคู่หนึ่งคือคู่ที่ 10นะครับซึ่งคู่ที่ 10เนี่ยมันจะแตกต่างจากเส้นอื่นมากๆเพราะว่ามันจะลงมาถึงอวัยวะภายในข้างล่างนะครับ นะแล้วก็หน้าที่ฟังก์ชันต่างๆของมันเนี่ยก็สำคัญมาก นะซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าใครมีเรื่องความเครียดความวิตกกังวลเนี่ยถ้าเข้าใจตรงนี้มากขึ้นเนี่ยก็สามารถดูแลเรื่องจิตใจได้นะครับเพราะว่าตัวของ vagus nerve เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ control ระบบประสาทที่เรียกว่า parasympathetic นะครับมีเวลาที่เรามีความเครียดหรือว่ามีเรื่องต่างๆเข้ามาเนี่ยร่างกายเราจะกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติที่เรียกว่าระบบ sympathetic นะฮะแต่ว่าถ้า เราได้ relax เราได้ผ่อนคลายเราได้พักได้สงบเนี่ยมันก็จะมา เป็นการกระตุ้น parasympathetic นะปัญหาที่เราเจอตอนนี้ก็คือว่า มันมีการเสียสมดุลของการ <coughs> ทำงานของ vagus nerve นะครับซึ่ง อันนี้มันจะไม่ใช่แค่เรื่องจิตใจแล้วแต่ว่ามันจะไปรวมถึงเรื่องของร่างกายด้วยนะครับซึ่ง vagus nerve เนี่ยตอนนี้เราสามารถวัดคร่าวๆได้นะครับว่า vagus nerve เนี่ยมันทำงานได้ดีหรือไม่ดียังไงนะหลายหลายหลายคนถ้าใช้ นาฬิกาหรือ wearable device นะจะมีอันนึงที่เขาวัดค่า HRV นะครับ heart rate variability นะครับซึ่งอันนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้วัดระบบประสาทของ ตัวของ sympathetic นะฮะ ก็เขาเปรียบเทียบอย่างนี้ฮะเหมือนกับว่า ระบบน้ำหรือปั๊มน้ำเนี่ยนะครับถ้า ตัวของ vagus nerve เนี่ยมัน pressure มันต่ำไปก็จะมีปัญหานะครับ pressure ถ้ามันสูงไปก็มีปัญหาฉะนั้น ทุกอย่างเนี่ยนะครับมันก็ เหมือนกับเวลาเราอาบน้ำ ในโรงแรมถ้าหลายๆคนไปอาบน้ำในโรงแรมเนี่ยจะเจอว่าบางทีเนี่ยเราจะปรับน้ำให้มันอุณหภูมิแบบเป๊ะๆเนี่ยมันยากมากเลยนะบิดไปนิดนึงเนี่ยอุณหภูมิก็จะร้อนมากๆ <coughs> พอบิดไปอีกนิดนึงก็เย็นเกินไปนะฮะ ระบบประสาทที่ควบคุมระบบประสาทอัตโนมัติในร่างกายเราเนี่ยก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับมันหาจุดที่ทำให้น้ำมันอุ่นพอดีไม่ได้นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ที่เราเจอเนี่ยก็คือ ระบบประสาทซิมพาเทติกนะที่เวลาเราเจอความเครียดเนี่ยมันจะถูกกระตุ้นมากเกินไปมันก็จะทำให้น้ำที่ออกมาในฝักบัวของเราเนี่ยกลายเป็นน้ำร้อนมากเกินไปนะครับ ซึ่งเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ ตัวของระบบประสาท vagus nerve มันทำงานได้ไม่ดีเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือ มีการอักเสบเกิดขึ้นมาในร่างกายนะครับมีระบบภูมิคุ้มกันที่ทำงานผิดปกติไปนะครับมีเซลล์นะครับที่ถูกทำลายนะครับซึ่งทั้งหมดเนี้ยนะฮะมันก็จะเป็น ต้นเหตุนะของการที่เกิดโรคเรื้อรังโรคทางจิตใจอะไรต่างๆได้ นะก็ อันแรกต้องรู้จักก่อนคือต้องรู้จัก stressor นะครับคือตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิด ความเครียดขึ้นมานะครับเขาเปรียบเทียบเหมือนเป็นถ้าขับรถเนี่ยก็เหมือนคันเร่งนะครับแล้วก็ในรถก็จะมีคันเร่งแล้วก็จะมีเบรกนะครับยิ่งเราเหยียบคันเร่งมากขึ้นเท่าไหร่กระตุ้นให้ร่างกายมันตื่นตัวมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะยิ่ง ทำให้มีปัญหานะหรือว่าควบคุมลำบากนะฮะในขณะที่ระบบพาราซิมพาเทติกเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้เรารู้สึก slow down ทำให้เรา ทำอะไรผ่อนคลายลงช้าลงนะครับซึ่ง พอพูดถึงเรื่องของความเครียดบางคนก็จะมองว่าความเครียดนี่คือเรื่องไม่ดีด้านเดียวนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีความเครียด2แบบนะครับถ้าในหนังสือเล่มนี้เขาจะเรียกว่า U stress นะ EU แล้วก็ stress กับ distress DI นะครับแล้วก็ stress นะฮะ U stress เนี่ยมันเป็น stress ที่มันเป็นเรื่องดีฮะทำให้คนเนี่ยมี รู้สึกว่ามีเป้าหมายรู้สึกว่า มีแรงบันดาลใจในการที่จะทำงานให้ถึงเป้าหมายให้ได้ซึ่งมันต้องมีนะถ้าไม่มีเนี่ยจะเบื่อเลยไม่อยากทำอะไรเลย ในขณะที่ distress เนี่ยมันคือ การที่ทำให้เรารู้สึกว่า เครียดจนเป็น toxic นะเครียดจนรู้สึก burnout ทำงานไม่ได้นะครับแล้วก็ถ้ายิ่ง ความเครียดเนี่ยมันสะสมมาเรื่อยๆนะครับมีความเครียดต่อเนื่องมายาวๆเนี่ยมันจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นtraumatic stress นะครับหรือเรื่องที่มันทำร้ายจิตใจหรือว่าเป็น chronic stress เป็นความเครียดเรื้อรังนะซึ่งอันนี้ก็เหมือนกับ คล้ายๆกับว่าเวลาเราขับรถแล้วเนี่ย เราพยายามที่จะทั้งเหยียบคันเร่งแล้วก็เหยียบเบรกพร้อมๆกันในขณะเดียวกันในขณะที่ขับรถนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ถ้าเราเข้าใจเนี่ยก็จะมาช่วยดูแลได้นะครับโดย step แรกเนี่ยเขาบอกว่า อยากจะให้ มาหาให้เจอก่อนว่าอะไรคือต้นเหตุของ stress ของเรา แล้วก็แบ่งกลุ่มของต้นเหตุของ stress ของเราเนี่ยเป็น stress เป็นความเครียดที่ positive กับ negative ความเครียดเชิงบวกกับเชิงลบนะครับ แล้วก็อันที่2เนี่ยก็ต้องเข้ามาเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับระบบประสาทของ vagus nerve นะเส้นประสาทตัวนี้ว่ามันไปสัมพันธ์กับเรื่องเกี่ยวกับการพักผ่อนนะการควบคุมการย่อยอาหารอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็ อันที่3เนี่ยคือพอเข้าใจทุกอย่างเนี่ยเรามา จัดการเสริมสร้างให้ระบบประสาทซิมพาเทติกของเราที่ทำให้ผ่อนคลายเนี่ยมันทำงานได้ดีขึ้นนะครับ อันแรกนะครับเรื่องของ stressor ที่เราเจอในชีวิตประจำวันว่าเราเจอจุดเรื่องของความเครียดมาจากไหนบ้างนะครับก็มีตั้งแต่เรื่องของ ความสัมพันธ์นะครับในที่ทำงานความสัมพันธ์ในครอบครัว นะครับความเครียดทางด้าน เศรษฐกิจต่างๆนะพวกนี้ก็เป็นความเครียดอยู่แล้ว นะฮะ ที่สำคัญคือมันมีเรื่องเกี่ยวกับ ความเครียดตั้งแต่เด็กๆนะ trauma ที่ถูกทำร้ายจิตใจมาขณะที่เป็นเด็ก ไม่ว่าจะเป็น วิธีการเลี้ยงดูนะคำพูดนะครับแม้กระทั่งคำพูดเล่นๆที่ผู้ใหญ่พูดหยอกล้อเด็กบอกว่านี่ไม่ใช่ลูกหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าเดี๋ยวเอาไปทิ้งเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราคิดว่าเป็นคำพูดเล่นๆแต่ว่าคำพูดเหล่านี้นะครับมัน เป็น เหตุการณ์ที่มันอาจจะทำร้ายจิตใจแล้วก็เป็นอะไรที่เขาจำฝังใจไปตลอดได้เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะ สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วง 5-8 ปีเนี่ยนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นอันที่ ต้องระมัดระวังในการเลี้ยงดูแลเด็กนะครับ ในเรื่องของ บทบาทของไอการที่เราได้รับอะไรที่เกิดขึ้นในตอนเด็กเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ไปอยู่ในจิตใต้สำนึกหรือว่า subconscious นะครับมันจะทำให้เด็กรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยนะครับทำให้เขา ถูกกระตุ้นไปในทางพฤติกรรมที่ทางไม่ดีนะครับแล้วก็ เวลาที่เด็กรู้สึกไม่ปลอดภัยเนี่ยเขาก็ จะพยายามแสดงออกนะครับโดยการร้องขอโดยการขึ้นเสียงโดยการ ปฏิเสธอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่ง อันนี้เองเนี่ยเราต้องพยายามสร้างความรู้สึกปลอดภัยนะฮะความรู้สึก มั่นใจให้กับเด็กนะฮะซึ่งอันนี้มันจะเป็นตัวที่กระตุ้นทำให้ ระบบประสาท vagus nerve เนี่ยทำงานได้ดีทำให้สมองนะในส่วนที่เป็นส่วนที่เป็นปัญญาญาณนะครับตัวของ prefrontal cortex เนี่ยมันทำงานได้ดีนะฮะ แล้วก็ เรื่องเกี่ยวกับ Stress ที่เกิดขึ้นนะครับใน ชีวิตประจำวันของเรานะฮะมันมี stress ที่ดีเนี่ยก็คือการออกกำลังกาย นะครับการที่เราได้มีการเคลื่อนไหวนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเรา ขาดการออกกำลังกายเรานะฮะเขาเรียกกันว่ากล้ามเนื้อเนี่ยคืออวัยวะสำหรับ longevity นะครับถ้าสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ดีนะครับมันก็จะไปควบคุมการทำงานต่างๆได้นะครับกล้ามเนื้อเนี่ยอาจจะเปรียบเทียบเหมือนเป็นต่อมไร้ท่ออีกอันหนึ่งที่สามารถผลิตฮอร์โมนต่างๆได้สามารถใช้ในการจัดการกับระดับน้ำตาลจัดการกับอินซูลินในร่างกายได้นะฉะนั้นตัวของกล้ามเนื้อก็สำคัญมากนะครับงั้นสิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการ positive stress นะความเครียดแบบดีๆเนี่ยที่มาจาก ตัวของการออกกำลังกายนะครับ เขาแนะนำว่าให้เดินสักวันละ30นาทีนะครับหรือว่าเล่นเวทนะครับใช้ body weight ของตัวเองก็ช่วยได้นะครับ นะหรือว่าแม้กระทั่ง การออกกำลังกายในช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับนะในคนที่ทำงาน ในวันธรรมดานะครับแต่ก็ต้องระวังคือคนที่เป็นนักกีฬากับคนที่เป็นออกกำลังกายในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่เราเรียกว่า weekend warrior เนี่ย อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการทำให้เกิด stress กับร่างกายที่มันหนักเกินไปเพราะว่าเราพักผ่อนไม่พอ recover ไม่พอนะครับ ก็ สิ่งหนึ่งที่ ต้องระวังนะครับในเรื่องของระบบประสาททั้งหมดเนี่ยก็คือ เรื่องเกี่ยวกับการกระทบกระแทกแล้วก็อุบัติเหตุทางสมองนะครับการที่มีจักรยานล้มนะครับเล่นกีฬาอะไรที่มันมีการกระทบกระแทกเนี่ยพอมันมีเรื่องเกี่ยวกับสมองขึ้นมาเนี่ยมันจะส่งผลมาถึงระบบประสาทแล้วก็มาถึงเรื่องของความเครียดนะครับ นะอีกอันนึงนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเครียดเนี่ยในหนังสือนี้เขาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการหายใจ นะครับซึ่ง คนที่มีการหายใจผิดวิธีนะครับคือหายใจ โดยหายใจทาง ปากมากกว่าทางจมูกอันนี้จะมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับความเครียดขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ความเครียดที่แนะนำเนี่ยนะครับถ้าจะจัดการกับความเครียดเนี่ยก็ต้องมาดูเรื่องเกี่ยวกับ การหายใจแบบ4 4 6 4 7 8นะครับหายใจเข้า4กั้นหายใจไว้อีก4หรือ7วินาทีแล้วก็หายใจออกอีก 7-8 วินาทีพวกนี้ก็จะมาช่วยได้นะครับ มันมี stress อีกแบบหนึ่งที่มันไม่ใช่จิตใจไม่ใช่ทางด้านร่างกายนะครับแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เรียกว่า biochemical stressor นะครับก็คือมาจากเรื่องของอาหารต่างๆนะเรื่องของ mitochondria function หรือว่าโรงงานสร้างพลังงานในระดับเซลล์ของเรานะครับซึ่ง สารที่ต้องรู้จักนะครับก็คือสารที่ชื่อว่าอะเซทิลโคลีนนะครับหรือว่าสารที่เรียกว่าเป็นอะเซทิลโคเอบวกกับโคลีนนะครับสารตัวนี้เนี่ยเป็นสารที่ ในร่างกายเราเนี่ยใช้เพื่อทำให้ร่างกายของเราเนี่ยคุยกันรู้เรื่องแล้วก็สื่อสารกันระหว่างเซลล์ประสาทนะครับแล้วก็ใช้ในการสร้างพลังงานด้วย นะครับซึ่ง โดยทั่วไปเนี่ยมันต้องการ น้ำตาลนะครับมาเป็นเชื้อเพลิงแต่ว่าในกระบวนการพวกนี้ยังต้องการพวกวิตามิน B1 B3 โครเมียม lipoic acid แล้วก็โคเอนไซม์ Q10 มาประกอบด้วยนะครับ นะแล้วก็ยังต้องการพวก L-carnitine ซึ่งจะได้จาก เนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อวัวนะครับพวกนี้ก็เป็นสารที่ร่างกายเราต้องการ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราขาด วิตามิน B ขาดพวกโคลีนนะครับ มันจะทำให้การสร้างสารสื่อประสาทเนี่ยมันทำงานได้แย่ลงนะฮะมันทำให้การ พูดคุยกันระหว่างเซลล์มันน้อยลงนะครับแล้วก็มันทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังขึ้นมาในร่างกายได้นะฮะเขาก็แนะนำว่าควรจะต้องทานพวกกลุ่มวิตามิน B รวมนะครับ ทานพวกอาหารที่มีโคลีนนะครับซึ่งง่ายสุดๆเลยนะครับอาหารที่มีโคลีนก็คือไข่ นะครับก็ ไข่ฟองหนึ่งเนี่ยก็ได้โคลีนประมาณสัก 25% ที่ร่างกายต้องการละนะครับก็ อาจจะทานไข่สัก วันละ2ฟองก็ได้แล้วที่เหลือก็ทานปลาทานเนื้อสัตว์ต่างๆนะครับหรือว่าคีนัวนี่ก็มีตัวโคลีนค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้อาหารอะไรบ้างนะครับที่มันทำให้เกิดความเครียดในร่างกายนะเป็น biochemical stress นะครับก็คือมีน้ำตาลนะครับมีพวกคาร์โบไฮเดรตที่มากเกินไปนะครับโดยเฉพาะตัวของ fructose corn syrup นะตัวที่ไปทำน้ำเชื่อมต่างๆเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้เกิด ปัญหาของเรื่องของการอักเสบนะครับแล้วก็ทำลายลำไส้ของเราด้วยนะครับทำลายผิวของลำไส้ทำให้เกิด การทำลาย DNA ต่างๆตามมา อันที่2นะครับก็คือพวกน้ำมันจากซีดจากธัญพืชจากถั่วทั้งหลายนะครับน้ำมันถั่วเหลืองอะไรพวกนี้ นะพวกนี้เนี่ยจะเป็นอาหารที่มีโอเมก้า 6 ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่ง ทั้ง น้ำมันพืชน้ำมันข้าวโพดนะครับ น้ำมันถั่วเหลืองพวกนี้มันมีสารที่เรียกว่าไลโนเลอิกค่อนข้างสูงก็จะทำให้เกิดการอักเสบเกิด stress ในร่างกายขึ้นมาได้ นะอีกอันนึงที่เป็นปัญหาของคนยุคนี้เลยก็คือการทานโปรตีนไม่เพียงพอนะครับเรื่องโปรตีนเนี่ยผมก็พูดบ่อยมากเลยนะว่าเราต้องทานโปรตีนให้ได้1ถึง 1.5 ถึง 1.6 กรัมเลยนะครับถ้าอยากจะสร้างกล้ามเนื้อนะครับแต่ว่าถ้า มากกว่า 1.6 กรัมไปแล้วเนี่ย ประสิทธิภาพในการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ละยกเว้นในคนที่เป็นแบบนักกีฬานักเพาะกายเนี่ยเขาก็ต้องทาน สูงขึ้นไปกว่านั้นนะครับ อีกปัญหาหนึ่งที่ทำให้เกิด stress ในร่างกายก็คือเรื่องของการทานมื้อดึกนะครับการทานอาหารจุบจิบนะครับมีของว่างทุกมื้อนะครับวันหนึ่งกิน 5-6 มื้อเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ไปกระตุ้นอินซูลินนะครับทำให้อินซูลินมันขึ้นมาแล้วก็ทำให้เกิดการอักเสบในร่างกาย นะครับแล้วก็อินซูลินที่มันมากขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันนะครับทำให้มี macrophage เกิดขึ้นแล้วก็ macrophage เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ถ้ามากเกินไปเนี่ยมันก็จะ เป็นตัวที่ทำให้เกิดการอักเสบตามมาได้นะครับ แล้วก็ stressor อันสุดท้ายก็คือเรื่องของการขาดน้ำนะฮะแล้วก็ขาดแร่ธาตุไม่ว่าจะเป็น โซเดียมโพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียมเนี่ย แร่ธาตุพวกนี้เนี่ยควรจะต้องอยู่ในระดับที่สมดุลกันดีนะครับ นะแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ จุลชีพในลำไส้นะครับที่มันจะทำให้เป็นตัว เกิดการอักเสบในร่างกายแล้วก็เป็น stress ให้กับร่างกายได้ นอกจากนั้นอย่าลืมเรื่องของมลภาวะสิ่งแวดล้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงนะครับ ยาปฏิชีวนะที่ใช้กับสัตว์ในอุตสาหกรรม นะครับเรื่องของ โลหะหนักนะครับแคดเมียมอลูมิเนียม ตัวของตะกั่วประหลอดนะครับ แล้วก็สารจากพลาสติกต่างๆนะครับ BPA นะครับซึ่งมันจะถูกจัดเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็น xenoestrogen นะครับเป็นสารที่ไปช่วย ไปทำให้จับกับ estrogen receptor แล้วก็ทำให้ร่างกายรู้สึกว่ามันเหมือนมีเอสโตรเจนสูงขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ พอพูดถึงเรื่อง stress แบบนี้แล้วก็ มาพูดถึงร่างกายของเราบ้างว่าร่างกายของเราเนี่ยปรับตัวยังไงกับ stress บ้างนะครับมันก็จะมีคำว่า homeostasis นะครับคือเวลาที่ร่างกายของเราอยู่ในสมดุลดีเนี่ยเราก็อยู่ว่าอันนี้คือ homeostasis ที่ดี นะครับเวลามีความเครียดขึ้นมาปุ๊บเราสามารถดึงความเครียดกลับจิตใจของเราเนี่ยให้กลับมาสู่ baseline ได้อันนี้คือแปลว่าเรารักษา homeostasis ของเราได้นะครับแต่ว่ามันมีอีกคำหนึ่งเราเรียกว่า allostatic นะครับหรือว่า allostasis นะครับอันนี้เนี่ยมันคือเวลาที่ร่างกายของเราเนี่ยปรับตัวจากความเครียดแต่ว่าเราไม่สามารถดึงความเครียดหรือว่าดึงจิตใจของเราให้กลับมาสู่ระดับสมดุลได้เนี่ย มันสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันจะกลายเป็นระดับใหม่ของความเครียดที่เกิดขึ้นในร่างกายที่เป็นสมดุลใหม่เกิดขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเกิดผลเสียต่อร่างกายนะครับซึ่ง เราต้องมาดูว่าคนแต่ละคนเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่า allostatic load นะครับคือ แกประหว่างสิ่งที่ร่างกายเรารับได้จนถึงกลับมาสู่สมดุลของเราเนี่ยทำได้มากน้อยแค่ไหน นะซึ่งถ้าเราสามารถ ดูวิธีการว่าเราสามารถจัดการกับความรู้สึกกับจิตใจของเราได้เนี่ยมันก็จะจัดการ allostatic homeostatic ทำให้กลับสู่สมดุลนะครับแล้วก็ไม่ทำให้มันยกระดับของความเครียดจนสุดท้ายมันจะกลายเป็น burnout นะครับ อันนึงที่เขาพูดถึงก็คือเรื่องของการรับรู้ความเครียด perception ของ stress ความเครียดเหมือนกันแต่ว่าทำไมคนบางคนรับรู้ความเครียดได้ไม่เท่ากันนะอันนี้มันมาจากเรื่องของ mindset นะครับซึ่งมันก็จะมีเป็น fixed mindset กับ growth mindset นะครับคือถ้าเป็นfixed mindset เนี่ยก็คือปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจาก คนอื่นทำให้หมดเลย เพราะคนโน้นทำอย่างนี้นะเพราะสังคมเป็นแบบนี้เพราะเราถูกเลี้ยงดูมาแบบนี้เนี่ยนี่คือ fixed mindset หมดเลย ในขณะที่ถ้าเป็น growth mindset เนี่ยเขาจะมองว่าไม่ว่าปัจจัยอะไรที่มันเกิดขึ้นไปแล้วถือว่ามันจบไปแล้ว แต่เขาจะมองหาว่าอะไรที่จะทำให้ดีขึ้นกว่านี้ได้เขาก็จะพยายามปรับให้มันดีขึ้นนะครับอันนี้คือ fixed mindset กับ growth mindset นะแล้วก็พอมาเข้าใจเรื่องของความเครียดกับ stress ตรงนี้แล้วเนี่ยเขาก็มาให้รู้จักว่า vagus nerve มันคืออะไรนะครับมันคือเส้นประสาทที่ถูกสร้างออกมาแล้วก็ต่อเชื่อมกับสมองเลยนะครับแล้วก็ลงมานะครับ ตาม เส้นเลือดนะครับที่คอลงมาถึงเส้นเลือดที่ หลอดเลือดแดงใหญ่นะครับแล้วก็ลงไปสู่อวัยวะต่างๆนะครับไปที่หัวใจ นะครับไปที่ ทางเดินอาหารนะครับอย่างเวลาที่เราเครียดมากๆแล้วหัวใจเต้นเร็วหรือว่าใครที่เป็น panic แล้วหัวใจเต้นเร็วเนี่ย ก็คือระบบประสาท vagus nerve เนี่ยมันทำงานได้ไม่ดีนะครับ ก็ คุยถึงเรื่องของระบบประสาทไปนะครับแล้วก็ในสมองเนี่ยมันมีสิ่งที่ control เรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันคือส่วนที่เราเรียกว่า amygdala นะครับ amygdala เนี่ยถ้าใครที่มีปัญหาในการควบคุมอารมณ์จิตใจเนี่ยก็แปลว่า amygdala เนี่ยมันเป็นตัวนำไม่ได้ใช้สมองส่วนหน้าเป็นตัวนำอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ อันนี้ก็เป็นตัวที่พูดถึงฟังก์ชันนะครับสิ่งสำคัญก็คือมันจะเป็นตัวที่ควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจ นะครับมันเป็นตัวที่เชื่อมโยงระหว่างลำไส้นะครับกับสมองแล้วก็ gut microbiome นะครับแล้วก็ มันทำให้ระบบของการย่อยอาหารทั้งหลายแหล่เนี่ยมันมีปัญหาทำให้ย่อยอาหารได้ไม่ค่อยดีนะครับท้องอืดลมเยอะต่างๆเนี่ยมาจากตรงนี้หมดเลยนะความเครียดกับลำไส้ก็เลย สัมพันธ์กันนะครับแล้วก็มันยังไปช่วยการทำงานของปอดด้วยนะครับช่วยเรื่องของการ ดีท็อกซ์เคลียร์ของเสียออกจากตับด้วยนะครับแล้วก็ช่วยในการควบคุมความดันนะครับอันนี้คือบทบาทเยอะแยะเลยนะครับของเส้นประสาทเส้นนี้นะครับ vagus nerve ที่เราต้องมาดูแลนะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะมาวัดว่าตัว vagus nerve เนี่ยจะทำงานได้ดีหรือไม่ดีเนี่ยเราก็จะมาดูตรง heart rate variability นะครับหรือว่า HRV นะใครที่ใช้นาฬิกา Smart Watch ใช้ Whoop ใช้ Oura นะครับแหวนต่างๆเนี่ยก็จะคุ้นเคยนะครับกับตัว HRV HRV ที่ดีคือ HRV ที่สูงนะครับ HRV มันคืออะไรมันคือการดูว่าในทุกๆจังหวะของการเต้นของหัวใจเนี่ย มันควรจะไม่ได้เท่ากันแบบเป๊ะๆนะครับมันจะมีช่วงที่ห่างกันเป็น millisecond นะครับที่มันมีความแตกต่าง นะซึ่งความแตกต่างตรงนี้มันจะเกิดจากความสามารถในการยืดหยุ่น นะครับของ ขยายตัวหดตัวของหลอดเลือดของเรานะครับซึ่งถ้าใครยิ่งมี ความ สูงขึ้นหรือความห่างกันหรือว่าความเปลี่ยนแปลงของแต่ละ beat ของหัวใจเนี่ยนะครับมันจะแปลว่า HRV สูงซึ่งมันบอกว่า HRV ที่สูงเนี่ยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจนะครับทำให้ exercise performance ดีขึ้นการออกกำลังกายเนี่ยมีประสิทธิภาพดีขึ้น การฟื้นฟูตัวเองจากการบาดเจ็บจากโรคต่างๆดีขึ้นแล้วก็เรื่องของอารมณ์แล้วก็จิตใจนะครับนะอันนี้ก็เป็นตัวของHRV นะครับก็ เดี๋ยววันหลังจะพูดเรื่อง HRV ไปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ เขาพูดถึงอีกปัจจัยหนึ่งที่อาจจะสามารถดูได้ก็คือว่า มาดูว่า ความสามารถในการที่เราหายใจแล้วเรากลั้นหายใจได้เนี่ยมันได้ดีแค่ไหนนะครับถ้าเราหายใจลึกๆ แล้วก็กลั้นหายใจไว้เนี่ยเรากลั้นได้นานถึง4วินาทีถึง10วินาทีหรือเปล่านะครับถ้ากลั้นได้ถึง10วินาทีเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะอันนี้เขาเรียกว่า BOLT score นะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็มาดูว่า เรา การขับถ่ายของเราเนี่ยเราขับถ่ายออกมาเนี่ยเร็วหรือช้าแค่ไหนนะครับเขาให้ทดลองอย่างนี้ฮะให้ทานงาดำงาขาวนะครับนะ ทานเข้าไปเนี่ยแล้วก็แบบไม่ต้องเคี้ยวนะครับแล้วก็กลืนเข้าไปเนี่ยนะครับแล้วก็ ดูว่า อุจจาระที่ออกมาเนี่ยมันจะเห็นว่ามีเม็ดงาออกมาเนี่ยในอีก12ชั่วโมง18ชั่วโมงหรือ24ชั่วโมงหรือว่า36ชั่วโมง นะครับอันที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับคือช่วงระหว่างประมาณ18ถึง10ถึง24ชั่วโมงสมมติกินเช้าวันนี้พรุ่งนี้ออกมาเห็นแล้วเนี่ยอันนี้เขาก็บอกว่ามันเป็นเทสอันหนึ่งที่อาจจะบอกว่าระบบประสาทที่ควบคุมลำไส้เนี่ยมันทำงานได้ดีอยู่นะครับที่เหลือก็อาจจะดูเรื่องเกี่ยวกับ การ ทำเทสต่างๆนะครับการทำแบบทดสอบต่างๆเรื่องความเครียด นะครับมา part สุดท้ายของหนังสือเล่มนี้ก็คือ ทำยังไงที่จะควบคุมระบบประสาท vagus nerve ให้ดีขึ้นได้นะครับเรื่องแรกเลยนะครับก็คือหายใจให้ถูกวิธีนะครับเขาแนะนำให้ หายใจโดยการหายใจเข้าและออกนะครับทางจมูกเป็นหลักนะครับ นะบางคนเนี่ยจะหายใจทางปากนะครับแล้วก็ หายใจเข้าแล้วก็กลั้นหายใจไว้แล้วก็หายใจออกแบบที่เขาให้ทำ4 7 8อย่างเงี้ยนะฮะแต่อันนี้ก็ให้ทำเป็นฝึกเป็นช่วงๆนะครับแล้วก็ เดี๋ยวนี้มันมีเครื่องนะครับที่ เรียกว่าเป็น vagus nerve stimulation นะครับเป็นเครื่องที่กระตุ้นกระแสไฟฟ้าอ่อนๆนะครับถ้าเครื่องรุ่นโบราณเนี่ยมันจะมันหนีบที่หูแล้วก็รู้สึกมีกระแสไฟอ่อนๆขึ้นมาเพราะว่ามันมี branch หนึ่งของ vagus nerve เนี่ยมันมาเลี้ยงที่หูด้วย ที่ติ่งหูแต่ว่า vagus nerve มัดใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ตรงเส้นเลือดแดงใหญ่ที่คอตรงนี้นะครับเดี๋ยวนี้ก็จะมีเครื่องบางรุ่นนะครับที่เขาจะมา มีอิเล็กโทรดเบาๆกระตุ้นกระแสไฟฟ้าเบาๆตรงตำแหน่งนี้นะครับก็อันนั้นเป็นเครื่องมือที่ช่วยได้นะครับ แต่ว่าเราคุยกันเรื่องเดิมคือไลฟ์สไตล์เลเวล1นะครับ longevity level 1คือเรื่องไลฟ์สไตล์ก็คือเรื่องของ อาหารนะครับก็เลี่ยงของหวานนะครับเลี่ยงอาหารที่กระตุ้นการอักเสบเลี่ยงน้ำมันพืช นะครับอาจจะเสริมวิตามิน B รวมนะครับเสริมพวกโคลีนนะครับทานโอเมก้า3นะครับให้มันไปสู้กับโอเมก้า6จากน้ำมันพืชนะครับทานพวก amino acid ต่างๆนะครับแล้วก็ตัวของ N-acetylcysteine ไกลซีนกลูตามีนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ดูแลเรื่องแร่ธาตุนะครับพวกแมกนีเซียมโพแทสเซียมต่างๆให้พอนะครับ แล้วก็ มีการ ช่วย relax ระบบประสาท vagus nerve อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการฟังนะครับฟังเพลงฟังเสียงสวดมนต์ฟังเสียงจากธรรมชาตินะครับหรือว่าฮัมเพลงนะครับพวกนี้ก็เป็นตัวที่มันช่วยในเรื่อง vagus nerve ได้นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ การจัดการเรื่องอุณหภูมินะครับนะการที่ แช่น้ำเย็นการเข้าซาวน่าต่างๆนะครับพวกนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยได้ นะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ การฝึกเรื่อง ของ circadian rhythm นะครับเรื่องเกี่ยวกับการ จัดนาฬิกาชีวิตของเราให้มัน เป็นไปตามธรรมชาติมี routine ตื่นตอนเช้านอนตอนกลางคืนกินอาหารเช้ากินอาหารให้ตรงเวลาทุกมื้อนะครับอันนี้คือเรื่องราวของ Upgrade your vagus nerve นะครับรีวิวให้จบใน1ตอนเลยนะครับก็ผมว่าได้ประโยชน์สำหรับหลายๆคนที่สนใจในเรื่องของการดูแลเรื่องของจิตใจนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวผมกำลังอ่านหนังสือเล่มนี้อยู่นะครับนะ Why has nobody told me this before นะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการดูแลเรื่องอารมณ์แล้วก็จิตใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังนะครับวันนี้มีคนไข้ต่อแล้วนะครับต้องขออนุญาตไปก่อนนะทักทายได้นิดนึงนะครับคุณวิชิตนะครับสวัสดีนะครับคุณโฮสวัสดีครับ คุณ สมสง่านะครับสวัสดีนะครับ สภาพหลังฝนตกใหม่ๆฝุ่นน้อยมากออกมาวิ่งตอนเช้าสดชื่นมากโอ้ดีมากเลยนะครับ แล้วก็ จัดการความเครียดก่อนเริ่มงานเช้านี้นะขอให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุขขอบคุณมากนะครับคุณพงทอง บ่อยครั้งเครียดคิดแก้ปัญหางานไม่ตกออกมาวิ่งคิดออกเฉยเลยโอ้ดีจังเลยนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาคุยกันฟังกันตอนเช้านะครับช่วงนี้ผมจะ จนถึง15ตุลาเนี่ยผมจะยุ่งมากๆนะฮะก็เดี๋ยวหลัง15ตุลาเนี่ยเราจะมา ได้มีเวลากันแบบเต็มตัวมากขึ้นนะครับคุณปันปันสวัสดีนะครับ โอเคนะครับ ก็งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปก่อนนะครับคุณนุกแองกี้สวัสดีนะครับ โอเคครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ